การประยุกต์ใช้ระบบคิดหารสองในหมู่บ้านอ้าวเด็กๆมาดูซิว่าการปฏิบัติงานแบบ ใช้ระบบคิดหารสองคืออะไร นี่เห็นไหมการปฏิบัติงาน แบบ ใช้ระบบคิดหารสอง ใบความรู้นะคะเด็กๆเรื่องการปฏิบัติ แบบใช้ระบบคิดหารสอง คือระบบคิดหารสองคืออะไร คือการที่เราเนี่ยสามารถแยกตำแหน่งหน้าที่ระหว่าง ส่วนเรื่องส่วนตัว กับเรื่องส่วนรวมได้อย่างชัดเจน รู้ว่าสิ่งไหนถูก สิ่งไหนผิด สิ่งไหนทำได้และสิ่งไหนทำไม่ได้ เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลักนะคะ ไม่นำพวกพ้องเพื่อนฝูงไม่แสวงหาผลประโยชน์จากตำแหน่งของตัวเอง ไม่รับสินบน ไม่ใช้ของทางราชการในเรื่องส่วนตัวนะคะ เนื้อหาไปแล้วอ้าวเดี๋ยวเราจะมาดูซิว่า ไอ้ศูนย์กับหนึ่งมันคืออะไร เด็กๆดูใบงานไปด้วยนะ การปฏิบัติงานแบบใช้ระบบคิดหารสอง ปรับใช้ได้ในการตัดสินใจ ทำในชีวิตประจำวันโดยมีหลักการสำคัญคือการตัดสินใจในสถานการณ์ต่างๆ มีทางเลือกเพียงแค่กี่ทางคะ สองทาง สองทางนะ คือใช่ กับไม่ใช่ หรือหนึ่ง นี่ที่ครูทำมาหนึ่งกับ ศูนย์มีแค่สองทางเลือกนะหนึ่งกับศูนย์ อ้าวแนวคิดนี้มันจะถูกใช้เพื่อเป็นการส่งเสริมความโปร่งใส การป้องกันการทุจริต โดยเฉพาะในหน่วยงานราชการ ในหน่วยงานราชการ หรือองค์กรต่างๆ เพราะช่วย ให้สามารถแยกแยะผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวมได้อย่างเด็ดขาดเลยทำให้การตัดสินใจ เป็นไปอย่างมีหลักการมีประสิทธิภาพ แล้วก็แนวคิดหลักระบบคิดหารสองในการปฏิบัติงานนะคะ การคิดแบบหารสองเนี่ยจะเปลี่ยนสถานการณ์ที่ถูก ซับซ้อนให้กลายเป็นคำถามที่ตอบได้เพียงสองทาง คือแน่จำนะ อันนี้คือไอ้นี่แล้วหนึ่งดูใบงานของเราด้วยนะหนึ่งเรากำหนดให้ทำไมคะทำได้หรือไม่ได้คะ ดูใบงาน เนี่ยหนึ่งเรากำหนดให้ทำได้หรือไม่ได้เอ่ย ได้ อ้าวหนึ่งคือทำอะไรคือการ เลือกทำในสิ่งที่ถูกตามระเบียบจริยธรรม และอะไรคะ และเป็นประโยชน์ต่อทำไมคะ ส่วนรวม อ้าวศูนย์ศูนย์คืออะไรทำได้หรือไม่ได้ ทำไม่ได้คืออะไร คือการเลือกทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องผิดระเบียบ หรือเป็นผลประโยชน์ส่วนตนมันคือตรงข้ามกันอ่ะหนึ่งตอบครูมาพร้อมกันหนึ่งคือทำได้หรือไม่ได้ ทำได้ทำได้ คือเลือกทำในสิ่งที่ทำไมคะ ถูกกฎระเบียบใช่ไหมแล้วศูนย์ทำได้หรือไม่ได้คะ ศูนย์คือทำไม่ได้ ถ้าทำเลือกศูนย์เนี่ยคือทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องก็คือผิดระเบียบอ้าวเดี๋ยววันนี้เราจะมีกิจกรรม กติกาของเราคือให้เด็กๆเขียนชื่อกลุ่มลงไป ด้านบนเห็นไหมคะ กลุ่มที่เขียนกลุ่มของเราไปเลย เสร็จแล้วให้เขียนข้อที่1ไล่ไปข้อที่1ข้อที่2ข้อที่3 4 5 6ครูให้6แผ่นใช่ไหม แผ่นละ1ข้อ เสร็จแล้วด้านหลังให้เด็กๆเขียนเลขที่ของสมาชิกในกลุ่มมีเลขที่อะไรบ้างก็เขียนเลขที่ไปเฉย23 25 26 27ใส่เลขที่ไป อ้าวเขียนเลยให้เวลา2นาที5คนก็เขียนไปสิคะเลขที่อะไรบ้างมี5คนมีเลขที่3ก็เขียนไปเลขที่3เลขที่6เขียนด้านหลังนะคะเลขที่ให้เขียนด้านหลังนะ เขียนด้านหลังนะเลขที่ ด้านหน้าให้เด็กๆเขียนกลุ่มที่และ ข้อที่เท่านั้น
อันนี้คือ ที่6
เดี๋ยวครูจะมีรูปอะไรไม่รู้เดี๋ยวเราดู รูปอะไรไม่รู้เดี๋ยวเรามาดู ดูเสร็จแล้วให้เด็กๆเขียนหมายเลข1หรือ0และเอามาหย่อนใส่กล่อง มีเวลาให้10วินาที เดี๋ยวครูจะขึ้นเวลาไว้ให้นี้พอ10วินาทีปุ๊บกดหยุดทันที นะ พร้อมยัง พอ10นาทีปุ๊บครูนับ1ถึง10ดีกว่า เด็กๆจะได้ดูรูปจากหน้าจอ รูปของครูจะเป็นรูปเกี่ยวกับ ระบบคิดหารสอง ให้เด็กๆแยกแยะว่าสิ่งไหนทำได้สิ่งไหนทำไม่ได้โดยการใส่สัญลักษณ์เป็นเลข1กับ0 เลขหนึ่งคือทำได้ไหมคะ ทำได้เป็นสิ่งที่ถูกตามกฎตามระเบียบ เลขศูนย์ทำได้ไหมคะ ไม่ได้ ไม่ถูกผิดระเบียบ พร้อมยัง พร้อมยังอ้าวข้อหนึ่งข้อหนึ่งอยู่ที่ใครไปข้อหนึ่งอยู่ที่ใครเตรียม ปรึกษากันในกลุ่มว่าภาพที่ครูขึ้นให้เนี่ยควรจะเป็นศูนย์หรือเป็นหนึ่งเสร็จแล้วให้วิ่งมาหยอด ที่กล่อง ให้ทุกคนช่วยกันทำในกลุ่มนะมันไม่ใช่ข้อของใครของมันให้เด็กๆช่วยกันทำในกลุ่ม ดูรูปและปรึกษาเขียนศูนย์หรือหนึ่งและเอามาหยอดใส่กล่องให้ถูก ครูก็จะได้ดูว่าเด็กๆถูกไหม ให้ช่วยกันทำเรียงเลยข้อหนึ่งข้อสองสามสี่ห้าหก พร้อมยัง พร้อมยังคะ ตบมือห้าครั้ง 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 ตบให้ดังกว่านี้ หัวเราะห้าที เก่งมากพร้อมยังพร้อมยังนะ ภาพแรก เดี๋ยวเรามาดูองค์ประกอบไปพร้อมๆกัน ขอโทษค่ะ ภาพแรกคือภาพอะไร เห็นไหม มีของสำนักงานใช่ไหม อันนี้เอาไปใช้ที่บ้านดีไหมหรือไม่เอาดีกว่า ใส่ศูนย์กับหนึ่งใส่ยัง ใครเขียนแล้วเอามาใส่กล่องค่ะ เอาเร็วเร็ว
ใส่เลยแก้ว
ใส่เลยใส่เลย ใส่แล้วกับพี่ค่ะเอา
อะไรอ่ะ อะไร
รูปอะไร ใช้ชาร์จแบตที่ทำงานได้ไหม ชาร์จเอาแบตเอาโทรศัพท์มาใช้ที่ทำงานได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ ต้องใส่ศูนย์หรือใส่หนึ่ง มายอมมากองมาเร็วเร็ว เร็วเร็วเอา
ใครได้
เร็วเร็ว
ห้าใครได้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหมดเวลา ต่อไปรูปที่สอง เอารูปที่สามอ่ะใช้โทรศัพท์สำนักงาน ได้ไหม
ไม่ได้
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10หมดเวลา อ้าวรูปที่สามแล้วนะ ต่อไป รูปที่สี่ต่อไป อ่ะ รูปนี้คือรูปอะไร
ให้ของขวัญจาก
เออ เราควรรับของขวัญไหมคะ ควรรับไหม ควรหรือไม่ควร
ไม่
ควร ไม่ หรือทำหรือไม่ทำไหม
ไม่ทำ
อ่ะไม่ทำใส่อะไร ใส่อะไร อ้าวนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และ10หมดเวลา อ้าว ต่อไป รูปสุดท้าย อันนี้พิเศษ อันนี้พิเศษ อย่าเพิ่งนะ เดี๋ยวจะบอกให้ทำนะ เราจะต้องดูก่อน อ่ะเด็กๆมองรูปสิ เป็นยังไง อ่ะ มีใครอยู่บนรูปบ้าง
คนขับรถกับคุณยาย
เออ มีคุณยาย คุณยายทำไมคะ
เดิน
เดินอยู่บนทำไมคะ
ถนน
อ้าว คนเดินบนถนนได้เหรอลูก
ไม่ได้
เดินอยู่บนอะไรคะ ทางเท้า เออ เก่งมาก เดินอยู่บนทางเท้า แล้วทำไม มีมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่
แล้วมอเตอร์ไซค์เขาทำอะไร เขาขับบนทางเท้าใช่ไหม
ใช่
อ่ะ รูปนี้ เป็นรูปที่เขาก็ทำแล้ว อย่าพึ่งสิไปนั่งก่อน จะนับ เป็นรูปที่เขาก็ทำไปแล้ว เพราะฉะนั้นรูปนี้ใส่หมายเลข1หรือ0อ่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 สรุปกัน สรุปว่า สรุปเรื่องระบบคิดหารสอง อันนี้มาตอบปากเปล่าได้ไหมอ่ะ ขอหนึ่งรูป อ่ะ ผู้ชายคนนี้ทำอะไรคะ
ตัดไม้ทำลายป่า
ตัดต้นไม้ เด็กๆดูบริเวณรอบๆรูปเขาตัดต้นไม้ที่ไหน
สวนสาธารณะ
สวนสาธารณะ ทาง ทำของเขาเป็นยังไง
แย่
ควรทำหรือไม่ควรทำ
ไม่
ไม่ควรทำนะอ่ะขออีกหนึ่งรูป อ่ะอันนี้ อะไร
เอาไป
อ่ะบอกครูก่อนรูปนี้เขาทำอะไร
เอาขยะมาทิ้ง
เอาขยะมาทิ้งทิ้งในถังไหมคะ เนี่ยเขาทิ้งในถังเหรอ ไม่ทิ้งในถัง แสดงว่าเขาไม่สามารถแยกแยะว่าอันไหนคือ ผลประโยชน์ส่วนตน ตอนนี้เขากำลังทำเพื่อประโยชน์ส่วนตนใช่ไหม โดยการทิ้งขยะไม่ลงถังไม่ทำเพื่อส่วนรวม ถ้าทำเพื่อส่วนรวมเขาจะทำไมคะ ทิ้งลงถังไหม ทิ้งลงถัง ถูกต้องทุกคนตบมือให้ตัวเองหน่อยเก่งมาก โอ้ยวันนี้น่ารักมาก เดี๋ยวเรามาสรุป นิดนึงว่า วันนี้เรา ได้อะไรบ้าง อ้าว เด็กๆสามารถทำไมคะแยกแยะระหว่าง ผลประโยชน์ส่วนตนส่วนรวม คิดในระบบฐาน2ได้ แล้วก็ สามารถ ทำถูกต้อง วันนี้ พอแค่นี้เดี๋ยวสัปดาห์หน้า เรามา ว่ากันใหม่ หัวหน้าต่อค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ